สวัสดียามบ่ายค่ะทุกคน ขณะนี้เวลาบ่าย 3 โมงครึ่ง แดดแรงมาก พามาเบิ่งงัวน้อยจ้ะ งัวน้อยสองคอกมาเล่นนำกัน คอกละสองโต หลอยแม่มา ปล่อยงัวกินข้างห้วยจ้ะ หญ้าในไฮ่นาเบิดแล้วจ้ะ เหลือแต่หญ้าข้างห้วยนี่ล่ะ พู้นน่ะ พู้นน่ะ มาเล่นนำกัน งัวสี่โต งัวน้อยรุ่นเดียวกันเบิดเลยจ้ะ เกิดเดือนพฤศจิกา ธันวา มกราจ้า สีขาวๆ นั่นพฤศจิกา ตัวนี้ข้างหน้านี่ธันวา ตัวน้ำตาลนี่มกรา ลายๆ นั่นก็พฤศจิกาจ้ะ ฮ้อนหลายค่ะ บ่ว่าคนบ่ว่างัว หาหม่องอยู่ น้ำห้วยก็บกเพราะน้ำห้วยจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ หม่องเลี้ยงปลาเลี้ยงงัว น้ำหม่องเดียวกันนี่ล่ะจ้ะ บกลงหลายจ้ะ นี่ งัวน้อยแตกมาเล่นนำกัน รุ่นเดียวกันค่ะ สี่โต แต่เบิ่งยามมันข้าว หว่านข้าวเพียงจ้ะ สิยากส่ำใด <laughs> แดดแฮงค่ะ 34 องศา น้ำบกว่าซั่น เทิงแดดแฮง นี่จ้ะ แต่กี้น้ำนี่อยู่พู้นเด้ อยู่ลั่นสองพู้นเด้จ้ะ เทิงแดดฮ้อน เทิงน้ำ เทิงสูบเลี้ยงปลา นี่ หาหม่องหลบฮ่มเป็นแล้ว ย่างไปเรื่อยจ้ะ จะได้หาเชือกมาผูกไว้ คันซั้นนี่หญ้ามีอยู่ริมห้วยก็บ่พากันกินจ้ะ ถ้าบ่มีห้วยบ่มีน้ำก็ โอ้ ยากเติบอยู่ล่ะพี่น้อง หม่องให้งัวกินหญ้าก็บ่มี น้ำเลี้ยงปลาก็บ่มี ยามหน้าข้าวพู้นแหล้ว ยามน้ำมาน่ะ อันนี้ อั่น ขุดใส่ท่อนี่น่ะ ยามน้ำมาจาก เพิ่นเขาเจ้าปล่อยยามสิเกี่ยวข้าวแหมจ้ะ น้ำในไร่นา ขุดท่อลงห้วย กักน้ำไว้ค่ะ ปีนี้ คันซั้นบ่มีน้ำใช้แท้แท้ แท้แท้จ้ะ ถ้าน้ำมาแต่ทางอื่นก็บ่มีมาแหมจ้ะ น้ำห้วยนี่มันสิมีเป็นล็อกเป็นล็อกแม่นบ่คะ ต่างคนต่างเป่งน้ำจากไร่นาลงห้วย เพราะว่ามันบ่มีน้ำไหลมาจากทางอื่นคือซุปี ซุปีนี่น้ำมาหลาย มาจากห้วย น้ำฝน น้ำหยังต่อต่อกันมา อันนี้เขาเจ้าสูบน้ำมาดมาใส่ข้าว บัดทีนี้พอยามสิเกี่ยวข้าว ฝนตกมา บัดทีนี้ก็เลยเทิงน้ำฝนเทิงน้ำมาด ก็เลยได้น้ำเต็มห้วย คันซั้นแม่นบ่ได้น้ำไว้เลี้ยงปลาเด้จ้ะนี่ โชคดีที่ว่าตอนแล้งแล้งเข้านั่น เขาเจ้าพากันสูบน้ำจากมาด จากคลองธรรมชาติไหลมาจากพิมาย มาเก็บไว้ มาใส่ข้าวใส่น้ำ ฝนมาหน่อยหนึ่งมันก็แตกลงมา เราก็เลยเก็บไว้จ้ะ ถ้าท่าน้ำฝนนี่บ่ได้แท้แท้จ้ะ ปีนี้บ่มีน้ำใช้แท้แท้ แค่นี้ล่ะจ้ะ ได้เล็มหญ้าข้างห้วย คนก็ได้ใช้น้ำ งัวก็ได้เล็มหญ้า ยังพอมีลมจ้ะ ถ้าบ่มีลมนี่อยู่บ่ได้แท้แท้ 33 องศามื้อนี้ อันนี้ตอนบ่าย 3 ครึ่งเด้จ้ะ 33 องศา หว่างเที่ยงๆ ว่าหั้น โอ้ย อยู่บ่มีหม่องอยู่จ้ะ ได้ไปหาหลบนอนใต้ต้นไม้ นอนอยู่ในบ้านบ่ได้เลยจ้ะ ขนาดทุ่งนาติดพัดลมติดหยังอย่างดี อยู่บ่ได้ มันร้อนหลาย แดงแดง พี่ใหญ่เพื่อน ดื้อไหม ดื้อไหม แดงดื้อไหม หือ บ่ดื้อดอก หังสิซนคน จั่งซี้แหล้ว มาเล่นด้วยไหม นินนิน ไม่ไปไกลนะ พากันกินหญ้าริมห้วยนี่นะ อย่าไปไกลนะ <laughs> เทิงย้านแม่ด่า เทิงอยากมาเล่นนำหมู่ งัวน้อยเอ้ย อันนี้งัวผสมเด้อจ้ะนี่ งัวไทน้อยผสมกับบราห์มัน กลายๆ ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งจ้ะ เป็นงัวของน้าข้างๆ กัน แต่ว่าของเฮาเองนี่เป็นบราห์มันผสมจ้ะ อันนี้วัวบราห์มันผสม ปล่อยให้ย่างแท้ๆ กะอยากเล่นเด้จ้ะ บ่อยากกินหญ้าเด้ หญ้าข้างห้วยหลายคือหยังนี่ ก็บ่พากันกิน พากันย่างเล่นอยู่ นี่แหละตัวแม่มันนี่แหละพาลูกย่าง วัวริมคลองค่ะ ได้ยินเสียงแม่ฮ้องใส่เซ้ยเด้ งัวน้ามาเล่นนำหมู่ มีหม่องเลี้ยงหลายอยู่จ้า เลาะกินนำห้วย พอได้ย่างออกกำลังกายยามบ่ายอยู่จ้ะ ยามกลางเว็นก็ใส่ลวดไว้ในไฮ่นา บ่ายๆ ออกหาเลี้ยง พี่น้องเป็นใดแน่น้อ มีหญ้าให้งัวบ่จ้ะน้อ ปีนี้แล้งคักแล้งคัก แต่ก็บ่คือปีก่อนๆ จ้ะ เคยมีปีหนึ่ง น้ำห้วยบกเบิดเลยจ้ะ บ่มีน้ำเลย ในห้วยนี่บ่มีน้ำเลย จนว่าได้เอางัวไปเลี้ยงในห้วย ในก้นห้วยเลยจ้ะ ล่ามไว้ในก้นห้วยเลย ให้มันกินหญ้าในก้นห้วย เพราะว่ามันบ่มีน้ำ ก็เป็นป่าหญ้าเลยเด้อ ห้วยทั้งเบิดนี่บ่มีน้ำ แล้วข้างล่างก็มีแต่หญ้า ก็ดีไปอีกแบบจ้ะ <laughs> แต่แบบนี้ก็ดีกว่า มีน้ำเลี้ยงเทิงปลา เลี้ยงเทิงงัวจ้า พี่น้องเป็นใดแน่น้อ แล้งคักบ่น้อ ส่งข่าวบอกกันแหน่เด้อจ้า ปีนี้ปี 2567 ขณะนี้วันที่ 10 มีนา 2567 ค่ะ มีน้ำอยู่จ้ะพี่น้อง แต่พอได้เลี้ยงปลาเลี้ยงงัวอยู่จ้า ทางพี่น้องเป็นใดแน่น้อ บอกข่าวกันแหน่เด้อจ้าเด้อ ไปก่อนเด้อจ้า